นี่ครับท่านผู้ชมอะ ใครบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไปซื้อออนไลน์กันหมดอ่ะดูสิครับนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเคส ที่บอกว่าขายออนไลน์ ขายของออนไลน์ ขายกับข้าวออนไลน์ เพิ่งมีเข้ามาหนึ่งออเดอร์หลังจากนั้นก็เงียบสนิท ครัวแทบไม่ต้องทำความสะอาด คือเขาขายกับข้าวออนไลน์นะขายที่บ้านไม่มีหน้าร้าน นะครับเขาก็โพสต์ออเดอร์โชว์เลย เนี่ยดูสิ ไม่มีออเดอร์เข้ามาเลยขายของตั้งแต่ขายออนไลน์มาไม่เคยเจอเงียบขนาดนี้นี่เขาบอกเองนะ นะ นี่ก็บอกเองเลยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า แต่ก่อนเนี่ยเขาขายดีมากแต่ก่อนยุคลุงตู่เขาขายดีมาก แต่พอมายุคเศรษฐาคือขายไม่ดีเลย เห็นไหม ตั้งแต่ขายออนไลน์มาไม่เคยเจอแย่ขนาดนี้ เห็นไหมขายได้ออเดอร์เดียวคอลอแคล นะครับเชื่อยังฮะท่านเนี่ยเชื่อยัง ฮะ เดี๋ยวมาหาว่าแอดมินนี่ make อีกแอดมินเนี่ยนะรับงานมาอีกนะ เออรับงานบ้านมึงสินะ เออ นี่คือประชาชนเขาเดือดร้อนจริงๆครับเขาถึงโพสต์ ถ้าเขาขายดิบขายดีเขาไม่มาโพสต์อย่างนี้หรอก นึกออกไหม เพราะมันแย่ไงเขาเลยถึงมาโพสต์ใน TikTok นะแอดมินก็มานำเสนอ นะแล้วก็มีอีกหลายคลิปเลยครับมีอีกเยอะแยะมากมาย นะไม่ใช่มีแค่เคสนี้เคสเดียวมีอีกเยอะเลยที่ว่าขายไม่ได้เนี่ยออนไลน์เนี่ย เออ ดูสิครับออนไลน์ยังเงียบอ่ะนะ ก็มันก็เงียบจริงๆแหละถาม ว่าแอดมินเนี่ยสั่งของออนไลน์ไหมแอดมินก็ไม่ได้สั่งแล้วช่วงเนี้ย คือมันเงียบมาก คือมันช็อตนะว่าง่ายๆ แต่ก่อนนะแอดมินนะสั่งข้าวนะโอ้โห ร้อยสองร้อยนะเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ สั่งข้าวกินอะไรกินนะโอ้โหแบบไอ้นี่เลย สองร้อยสามร้อยสั่งไปเลยไม่ต้องคิดมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่นะครับไม่กล้าสั่งแล้ว อืมเพราะเพราะมันเงินมันจำกัดจำเขี่ย นะแต่กินแต่ละร้อยนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก <coughs> อืมเป็นเหมือนกันหมดนะครับได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดอ่ะ นะ เออ นี่นะฮะยุคเศรษฐา นะครับยุคเศรษฐาจะได้กินเป็นเศรษฐีเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วเศรษฐงเศรษฐีไม่มีแล้วตอนนี้ นะมีแต่เศษอาหารตอนนี้ อืม เออ นะ พูดแล้วก็สงสารสงสารพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แล้วเขาจะอยู่ยังไงเนี่ยนี่ขนาดสี่เดือนนะสี่เดือนยังออเดอร์ยังลดลงเหลือออเดอร์เดียวแล้วสี่ปีนี่ไม่มีสักออเดอร์แล้วหรือมั้งไงบินว่า นะ อยู่อีกสี่ปีนี่คงแบบหืม นะครับ เนี่ยดูสิฮะ ไอ้พวกด้อมส้มก็ไม่มาสั่งหน่อยนะ เออไอ้พวกด้อมส้มหายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้นะไอ้พวกด้อมส้มอ่ะ นะพวกด้อมส้มนี่แหละต้องรับผิดชอบเพราะว่าไปเลือกไอ้พรรคก้าวไกลกันมานะครับไปเลือกมาได้ยังไงทำไมไม่เลือกพรรคลุงตู่ ใช่ไหม เออถ้าเลือกพรรคลุงตู่ก็ยังคนละครึ่งอ่ะออนไลน์ก็คนละครึ่งได้นะ ใช่ไหม นะ ก็ยังไม่เงียบนะครับ อืมแต่นี่คือเงียบมาก ขายไม่ได้เลย ดูสิฮะ <coughs> แล้วทำไงแล้วจะทำไงต่อไปเนี่ยเจ๊งเลยเนี่ยเนี่ย ปกติขายออนไลน์ก็ ดีๆนะแต่นี่คือ เงียบเลย นะ จะทำไงต่อไป เหลือออเดอร์เดียวเจ๊งสิครับอย่างนี้ รออะไรฮะนะเจ๊งต่อไม่รอแล้วนะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ